สวัสดีครับ เกตนะครับทนายนันท์นิรดีวรกุลที่ปรึกษาการขายบริษัท BTA Auto วารินชำราบนะครับ วันนี้เกตจะพามาชมนะครับ Nissan Kicks e-Power นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่จะพาแนะนำมาวันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Premier Edition นะครับก็คือจะเป็นรุ่น VL แล้วก็เพิ่มชุดแต่งเข้าไปพิเศษนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 199,000 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกก่อนนะครับ มาดูบริเวณกระจังหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเลยก็คือ เป็นรูปทรง V Motion นะครับ รุ่นคลิกจะมีขนาดใหญ่นะครับ ตกแต่งด้วยสีดำเป็น Piano Black นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้อะคริลิกสวยงามนะครับ นี่จะเป็นกล้อง Around View Monitor นะครับ แล้วก็ภายใต้โลโก้ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แจ้งเตือนก่อนชนและช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดความรุนแรงให้ลูกค้าได้นะครับ บริเวณไฟหน้านะครับจะเป็นไฟ Full LED นะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นเดียวกัน ไฟ LED จะให้แสงสว่างสีขาวที่สว่างแล้วก็สบายตา อายุการใช้งานก็ยาวนานกว่าหลอดไส้ปกตินะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมาพร้อมกับระบบ Follow Me Home นะครับ ไฟหน้าของเราจะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ล้อนะครับเป็นล้อขอบ 17 ขนาดยาง 205/55 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กลายพิเศษสำหรับรุ่น Premier Edition เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ e-Power นะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง Around View Monitor อีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณกระจกบานหน้าจะเป็นแบบ Acoustic Glass นะครับ ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสารนะครับทำให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงความเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับ ก่อนเข้านะครับกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะพร้อมระบบ Immobilizer นะครับ เพียงลูกค้าถือกุญแจอยู่ในระยะไม่เกิน 80 เซนติเมตรนะครับ สามารถกดล็อกแล้วก็ล็อกรถจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เมื่อลูกค้าล็อกรถกระจกมองข้างจะพับเก็บให้อัตโนมัตินะครับ แผงประตูตรงนี้จะบุหนังนะครับ สีดำกระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ และบานหน้าฝั่งคนขับตรงนี้จะเป็นแบบออโต้นะครับ ป้องกันการหนีบฝั่งคนขับให้ด้วยนะครับตัวนี้ พวงมาลัยจะเป็นแบบ D-shape นะครับท้ายตัดตรงนี้ทำให้ลูกค้าขึ้นลงเข้าออกได้สะดวกนะครับไม่ติดหน้าขา เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ ตั้งค่าหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นAdaptive Cruise Control นะครับ ตรงนี้เราสามารถ ระบบนี้สามารถ แปรผันตามรถคันข้างหน้าได้นะครับตั้งระยะห่างได้สูงสุดที่ 200 เมตรนะครับ แล้วก็ปุ่มคำสั่งงานด้วยเสียงโทรเข้าโทรออกตรงนี้ได้นะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับได้4ทิศทาง นี้เราจะเป็น Intelligent Rear View Mirror นะครับ เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะเมื่อลูกค้ามีสัมภาระเต็มท้ายรถนะครับบดบังทัศนวิสัยนะครับลูกค้าสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ปกติก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เมื่อต้องการ มุมมองที่ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะส่งภาพจากกล้องมองหลังนะครับมาที่กระจกตรงนี้ได้เลย นะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อ AUX Bluetooth นะครับ แอร์จะเป็น Air Auto นะครับปรับองศาได้ต่ำสุดที่ 18 องศาสูงสุดที่ 28 องศา ตรงนี้จะเป็น Power Outlet นะครับ จ่ายไฟ 12 โวลต์แล้วก็ ช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB ครับ บริเวณแท่นเกียร์ตรงนี้นะครับจะมีโหมด การขับขี่ปุ่มปรับโหมดการขับขี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มโหมด EV นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม Stop Start นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเกียร์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮด้วยนะครับ เวลาลูกค้าจอดติดไฟแดงก็ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะครับตรงนี้ สำหรับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ เราจะมีเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเข้ามาเพื่อปั่นกระแสไฟเพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่มีส่วนในการขับเคลื่อนรถนะครับ รถคันนี้จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับโดยจะแปลงกระแสไฟจาก เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาที่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็จะแปลงกระแสไฟไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วส่งกำลังมาที่มอเตอร์มอเตอร์จะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่129 แรงม้านะครับ95 กิโลวัตต์แรงบิดอยู่ที่260 นิวตันเมตรนะครับ ที่500ถึง 3,800 รอบต่อนาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็รับประกัน10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนระบบไฟระบบe-Power เนี่ยครับรับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลเมตรครับ ภายในห้องโดยสารฝั่ง ข้างคนขับนะครับ เบาะจะเป็นแบบ Zero Gravity นะครับ เวลานั่งก็จะโอบสรีระ นะครับ ตัวนี้จะนั่งสบายไม่เมื่อยล้าเวลานั่งนานๆนะครับ มาพร้อมกับ เบลต์เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะครับ แผงคอนโซลบุหนัง ช่องแอร์ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ 360 องศาเลยนะครับ สำหรับหน้าจอตรงนี้ก็ลูกค้าสามารถ เปิดดูกล้องได้จากปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้จะโชว์มุมมอง 360 องศานะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมมองด้านหน้า กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เขาจะโชว์มุมมองฝั่งซ้ายนะครับ สามารถเช็คได้เวลาลูกค้าเข้าจอด ชิดฟุตบาทอะไรอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็สามารถเช็คภาพได้เลยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยตรงนี้เขาจะขึ้นภาพด้านหลังให้อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับระบบ MOD นะครับ Moving Object Detection ตัวนี้เขาจะตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันให้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะครับ สำหรับห้องโดยสาร ตอนท้ายนะคะ ตรงนี้ สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งนะครับ พร้อมกับเข็มขัดนิรภัย 3 จุดเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมี จุดยึดเบาะนั่งเด็กให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งแบบ ISOFIX นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็จะมีระบบล็อกป้องกันเด็กเปิดประตูขณะรถขับเคลื่อนนะครับ ตรงนี้ ถังน้ำมันตัวนี้เราจะเติมน้ำมันเบนซิน 9195 แก๊สโซฮอล์ต่างๆได้นะครับ จุได้ 41 ลิตรครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับสำหรับรุ่น Premier Edition ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวนี้จะเป็น กล้อง Intelligent Rear View Mirror ที่จะส่งภาพไปที่กระจกมองหลังนะครับ ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED Signature Light นะครับ ห้องเก็บสัมภาระตอนท้ายนะครับ จุได้ 466 ลิตรครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่บังสัมภาระนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ชุดปะยางฉุกเฉินให้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือน ขณะถอย 4 จุดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวระบบนะครับIntelligent Rear Cross Traffic Alert นะครับ จับสัญญาณวัตถุ ขณะถอยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ในระยะไม่เกิน 20 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีทำงานควบคู่กันกับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับ ตัวนี้เขาจะมีไฟมาโชว์เวลา มีจุดอับสายตาฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะขึ้นไฟโชว์ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาทดสอบ อยากมาทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ นิสสัน BTA Auto วารินชำราบนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เกตได้เลยนะครับ 0910152896 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ